น้ำตกตาดตาดสะดิเด้อพี่น้อง มากับทีมงานเนาะ สามสี่คนพี่น้องเลย ไลฟ์สดไลฟ์สด มาเด้อมาเด้อ ไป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 อาบน้ำไปอาบน้ำ โคตรงามเลยทุกคนเลย ทางพุ่นก็กำลังถ่ายรูปอยู่ทางพุ่นเนาะ <laughs> บอกกล้วยใส่ชุดว่ายน้ำอยู่บอกกล้วย เอาคักเด้อไลฟ์สดเด้อไลฟ์สดเด้อ บอกกล้วย โอเคอยู่แบบนี้บอกเขาไลฟ์สดบ่บ่
อ่า
มันยังปิดปิดความคิดเห็นของเขาอะไร
เบิ่ง
โอเคจะบอก
โอเคโอเค
ถ้าเขาคอมเมนต์มาก็เห็นเห็นเลยบอกออกมาเลยบอก
อ่าใครที่เข้ามาเบิ่งน่ะลองคอมเมนต์มาเบิ่งดูว่าคอมเมนต์มาได้หรือบ่เนาะทุกคนเนาะเพราะว่าบ่าวคอนน่ะบ่เคยไลฟ์สดเนาะแล้วก็เราบ่ฮู้ว่าตอนนี้น่ะคอมเมนต์มาได้หรือบ่เนาะลองมึงเด้อว่าธรรมชาติน้ำตกนี่งามหรือบ่เนาะคอมเมนต์มาเบิ่งเด้อ
มามาพี่น้องมาเบิ้งพี่น้องเอ้ยมาฮับส้มนำกันตาดสดีตาดสดีเด้อโอ้ได้สบายดีสบายดีไฮเด้เข้ามาเลยเด้อยัง
โอ้ How are you
How are you มันแปลว่าจังได
อ่าสบายดี
โอ้แม่นบ่ <laughs> How How are you แปลว่าสบายดีบ่
จักแม่นจักบ่
โอ้ you are in Lao แม่นบ่ You are in Lao แม่นบ่งามหลายขอบใจเด้อขอบใจเด้อ
ไม่การมานี่นั่นนี่ แล้วกันเนี่ยกันยาวเราเอาตอนเอาแม่
ยาวง่ายนึกยาว <laughs> มาเด้อมาเด้อ You you are Lao แม่นบ่
มาเลยผู้เดียวเราเลยบ่บ่มีบ่มีใครคอมเมนต์จักคนงามหลาย
อืม
ยังไงก็ได้เลย
เชลมีบ่เชลมีบ่มันใดนี่น่าสิแม่นเนาะบ่อ่านอ่านภาษาอังกฤษบ่ออกเด้อบ่ท้ายบ่บ่บ่ <laughs> ทายบ่มาเด้อมาเด้อโอ้อยู่อยู่อยู่ติดบ่อนน้ำตกหนาวทุกคนเลยหนาวอีหลีมันคล้ายๆมันเป็นหมอกมันเป็นอิหยังมันเป็นแบบคือน้ำหมอกนี่แหละคือฝนตกนี่หนาวนี่ทางนี้ก็มีสองทางเนาะน้ำตกเนาะครั้งนี้ครั้งหนึ่งแล้วก็ครั้งนี้แน่พี่น้อง You are in Laos. อ่าบ่อ่านภาษาอังกฤษบ่ได้เด้อขอโทษนำเด้อ You are in Laos You are in Laos นี่ มันแปลว่าจั่งใดวะ มาเด้อมาเด้อนี่ นี่ทุกคน You are in Laos มันแปลว่าจังไดวะ You are in Laos <laughs> โอ้ย
Sorry, sorry.
โอ้ขมังเลยบัดนี้อ่านอ่านภาษาอังกฤษบ่ออกนี่ <laughs> Yes or no? โอ้ เมื่อเมื่อไปจัง เมื่อไปจังสิเอา Google แปลเด้อ บ่าวคอนอ่านภาษาอังกฤษบ่ได้เนาะขอโทษนำหลายๆเด้อ นี่ ลาว มามาพี่น้อง ตาดสะดีตาดสะดีเด้อ เมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตเนาะ เป็นจังไดผมผมแดงๆคือพลังแปลภาษาพลังให้แน่แปลภาษาอังกฤษให้แน่
โอเคมากันได้
โอ้อ่านบ่ออกนะ
ถ้าทำปลูกมันคือ โตอ่อนฟูต่อ
นี่เขียนมานำๆเลยภาษาอังกฤษนี่โอ้ยอ่านบ่ได้แล้วนี่ Hi <laughs> พูดแต่ Hi แม่นบ่ Hi บ่นี่ฮะ
อ่านบ่ได้ก็ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อมันเป็นคนลาวเนาะ
Brother บ่ Brother บ่
อ่า sorry sorry บ่รู้จักเนาะ
เขียน my body Really โอ้ยยังไงนี่ you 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 are in Laos
พี่ บินอยู่พุ่นเด้ให้เขาเบิ่งน้ำตกอยู่เด้น้ำตกงามๆเนาะ
You are in Laos นี่ก็
เขาต้องคนลาวบ่
อ่านแปล แปลจังไดว่า เมื่อไปต้องได้ใช้ Google แปลก่อนแหล้ว
บ่แม่นบ่แม่นคนลาวบ่
You are in Laos บ่
แม่นล่ะติ
ลาวลาวอยู่ลาว น่าจะแม่นแบบนี้แหละ
ทางก็ทำทางก็ทำมันอยู่ใส่กะ
Yes
Where you are from?
Yes or no Yes.
Where you in from เป็นแม่นได้บ่ Where you are from? Where you from ลาว
You are in Laos. Yes or no? Yes เนาะแม่นบ่ Yes <laughs> น่าจะแม่นแล้ว Good Good
ก็ได้พวกมันเก่งตามได้
Yes Good Yes. <laughs> How are you? How are you นี่แปลว่าจังไดวะ
คือจังได
ชื่อจังไดบ่ โอ้ชื่อจังไดบ่
เฮ้ยบ่แม่น How are you ก็ถามอยู่ประเทศใดติ How are you? I am from Laos. น้องกวาตรา
ให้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 บอกคำตอบอันนี้
ลาวเวีย
Thank. How are you แปลว่าจังได ขึ้นขึ้นพุ่นบ่ จะขึ้นทางไหนบ่
ขี่รถไป อ้าวเนี่ยหาอยู่
How are you?
สบายดีบ่
โอ้ แล้วได้นี่
คือคือหมูน้อยเนาะมันเป็นเป็นอยู่นี่
Very
นอนอยู่นี่เนาะพัก
are you in Laos?
มานอนอยู่นี่
เจ้าอยู่ไสลาว
มันก็เป็น
บ่
เจ้าอยู่ไสอยู่ลาวประมาณนั้นแหละ
อยู่ลาวอยู่ลาว
ลาวอยู่ไหน ไอ้ความลาวเลยอยู่ลาวอยู่ลาว
เจ้าอยู่ไส ลาวเจ้าอยู่ส่วนใดของลาวเจ้าอยู่บ่อนใดของลาวอะนะแบบ
บ่
Where are you in ลาวอยู่ในลาวนี่อยู่บ่อนใด
ตอบดูอยู่แขวงสะหวันนะเขต เมืองสิโปนแขวงสะหวันนะเขตบ่
สวรรณเขต district เซโปน
สวรร
province
สะหวันนะเขต district บ่
เซโปน province
เซโปน province
สแลน village
ตาดสแลนวิลเลจ แม่นวะแม่นอยู่วะ <laughs> โอเค thank you thank you.
แวดมันจ้ะ เออนำเลยสามนำได้อัน
ทูนิกลาว
ฮะ
ทูนิกลาว
Tonight ลาว
ทูไหนเหรอ ไปยังไง
ลาวจะแพ้เด้อ <laughs>
ลาว สวยมากเลยก็ดีมาก
No, yeah. Thank you, thank you. ฮะ
What What is your name?
What is your name?
คอน
คอนคอนชนบท My name is คอนชนบท ใช่ปะ
แต่เนี่ยจะอับตะกร้อมจังเลย
Belah anak belah
Where are you?
น่ะ you โอ้ no.
You kidding me? Kidding me?
ม่มา
ก็ยังอยู่ kidding me
อ่ะม่อนบอก
มันเขียนผิดแล้ว แล้วแค่เราจะเซ็ตกันไหน
อ่าบอกโก้ยแปลให้แน่
What your name, bro?
Thank
Take care thank you. You too, you too. เดี๋ยวเก็บไปซิงคิซัน
kiss kiss
คิซันซิง
แปล
ไม่รู้ หนักตัวนายคาดเปียแต่ดอกมัน
<laughs>
หน้ามาเรื่อง
เอาก็อย่าตะดังอังกฤษมาปลายในอังกฤษ
โอเค thank you thank you
โนโน ยูจะปิดไล่แล้ว โอเค thank you thank you ยูจะปิดไล่แล้ว
บอกเข้าใจภาษาอังกฤษเด้อ ขอโทษขออภัยนำเด้อ
จะน่ะทะเล
เจ็ด
เจ็ด
โอเค ปิดไลน์ก่อนเด้อ ปิดไลน์ก่อนเด้อ
จะได้ปิดวะจะได้ก็ปิดวะ
นี่วะ
อืม